สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็ จะพามาทำความรู้จักกับน้องนะคะ เด็กเหนือและเด็กอีสานนะคะ น้องก๊อตเป็นเด็กเหนือนะคะ ส่วนเจ๋งเป้งเด็กอีสานนะคะ เด็กทั้งสองคนนี้ก็ได้ซื้อกระเช้านะคะ เป็นแบรนด์มาให้ผู้มีพระคุณนะคะ ก็คือพ่อเอ๊ะและก็พ่อเปียนะคะ พ่อผู้ซึ่งให้ทุกอย่างสำหรับเด็กทั้งสองคนนะคะ ให้ชีวิตที่ดี ให้การงานการเงินที่ดีนะคะ เรามาดูกันว่าเด็กทั้งสองจะเป็นยังไงนะคะ บางทีอาจจะไม่มีเสียงนะคะ เพราะน้องๆไม่ได้ใส่ไมโครโฟนลงที่ ตัวนะคะ
เราไม่ฟัง
น่าจะไปเข้าห้องน้ำ เอาพาพี่ไปหาพี่บอลด้วยนะ